สิ่งที่สมาคมรับผิดชอบก็คือ เบี้ยเลี้ยง การเดินทาง กินอยู่หลับนอน พวกนี้ใช่ แต่ผลการแข่งขันในสนามไม่ใช่ ไม่ใช่ของผม เพราะโค้ชผมไม่ได้เลือก นักเตะผมไม่ได้เลือก โค้ชจะจัดใครเล่น ผมก็ไม่รู้จะเล่นระบบอะไร สี่ สอง สาม หนึ่ง หรืออะไร แบบเพชรแบบพลอย แบบเงินแบบทองอะไรผมไม่รู้ แล้วแบบนี้จะให้ผมรับผิดชอบ พอผมโทรไปบอกคนนี้เล่นไม่ดี โค้ชบอกผมยุ่งอะไร เป็นโค้ชเหรอ ผมบอกคนนี้ไม่ควรเล่น เราก็ดูบอลเป็น มองออกคนนี้เล่นไม่ดี ไม่ควรเล่น แต่ต้องทำใจ เพราะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไม่ใช่โค้ช เพราะฉะนั้นผมชัดเจนไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบ แต่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบ คนไทยชอบเอามามั่วรวมกัน แต่เรื่องหาเงินให้ทีมชาติ ผมก็จะตายแล้ว เป็นคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับผม